ใครไม่เก่ง
ต่อไป
เนี่ย
รูปดาวใช่ถูกต้องค่ะเก่งค่ะเก่งเก่ง
ผมเอาปืน
ต่อไปสี่เหลี่ยมตรงนี้ลูก
บ้าน เอาปืนขึ้นที่บ้านแล้วแบบมึงทำก่อนเลย
ตรงนี้ค่ะ สี่เหลี่ยมสีแดง
เก้าโมงสิบโมง
ไม่ใช่ใช่แล
ยังมีเที่ยงเริ่มขายไง
้ วถูกต้องเก่งค่ะเก่งอ่าพี่อ้อยช่วยนะ
ขายนะ
อืมเลขห้าเลขหก
โอ้มันมันผัดไม่แกงอ่ะ
เดี๋ยวเลขเก้าลูกอันนี้เลข
ไว้ ไว้ทำเอง
เลขเก้านะ
เอาเลยสโลที่จากบ้านเอาไว้
เลขเก้า ต่อไปอะไรเอ่ยเลขสองค่ะทางนี้ค่ะสองสีน้ำเงินนะคะ
เฮ้ยมันไม่ใส่หมูไม่ได้ดิ
อ่า ต่อไป
ต้องใส่ตีนไก่ใส่อะไร
เลขหนึ่งใช่ค่ะหันให้ถูกหันให้ถูกลูก
ไม่ได้ไม่ได้ ตีนไก่อร่อยกว่า
พี่จีหันให้ถูกหันใหม่อย่างนี้ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โอ้
โอเค
อย่าโวยวายเดี๋ยว
วิจีทำใหม่ลูกเร็วลุกขึ้น
เดี๋ยวมีมีเรื่องอยู่แล้ว
ต่อไป ใช่ ทำต่อค่ะเร็ววิจีทำต่ออ่าสีเหลืองใส่ตรงไหน ใส่ตรงไหนวิจีใส่ตรงไหน หยิบใหม่ค่ะ ป้าป้า ใช่ป้าป้า หนูต่ออีกสิคะ
อืม
อู้เดี๋ยวค่อยคุยค่ะ นะคะมาต่ออันนี้ก่อนดีกว่านะคะ ไหนทำต่อสิคะเร็ว เร็ว วิจีทำใหม่สิคะ
นี่ไง เดี๋ยวไปเรื่อย
ทำใหม่เร็ว อ่ามาต่อใหม่ค่ะอ่ะยกเก้าอี้มายกมาอ่าแล้ววิจีนั่งค่ะ วิจีนั่งนะคะ อืมมานี่ก่อนเอาตัวนั้นมาด้วยเหรอสีน้ำเงินเหรอ มันจะนั่งตัวไหนคะ วิจีนั่งตัวไหนลูก ตัวไหนดีโอ้นั่งค่ะจัดดีๆอ่ะวิจีทำเองเลยทำเองพี่อ้อยนั่งดูอยู่อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวพี่อ้อยนั่งเดี๋ยวพี่อ้อยนั่ง โอเค อ่ะหนูนั่งก่อนอ่ะเดี๋ยวพี่อ้อยนั่งนะ เอ้เก่งมาก อ่ะนั่งค่ะนั่งดีๆค่ะ เอ๊ะ
เพลิดเพลินเลย
อืม วิจิทำต่อสิคะเร็ว อืม
มันเดี๋ยวมันแน่งมันแน่งไง